เนี่ยกระบะอูเปียมันก็จะมีเอกลักษณ์ความเสน่ห์ในตัว แต่เรื่องแข็งแกร่งเนี่ยแข็งแกร่งแน่นอนนะกระบะอูเปียขึ้นชื่อเลยหนองมนชลบุรีสวัสดีครับสวัสดีครับพี่พี่ FC สวัสดีพี่พี่ชาวทุกท่านครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ ไตรฉัตรการเกษตรนะ ร้านรับซื้อขี้ยางปาล์มน้ำมัน ครับผมวันนี้เราจะมารีวิวคันนี้ FRR 210 คันนี้ขายครับพี่พี่ FC เราจะไปชมกันนะ คันนี้ยังไม่มีเจ้าของใช่ไหมเสีย
ยังครับ ยังโสดอยู่จีบได้
นี่ให้พี่พี่ FC ดูแค่นี้ก็รู้ละตัวนี้ตัวแยกน้ำมันนะเนี่ย เพราะ6ล้อคันนี้ลากลูกครับ6ล้อคันนี้ เป็น FRR 210ครับเป็นกระบะทรงชาวไร่ครับพี่พี่ อูเปียไหมเพื่อน อูเปียวันนี้กระบะอูเปีย มันก็จะทำให้รถทรงสวยขึ้นมามีราคาขึ้นมาอีกอูเปีย ความแข็งแกร่งนี่ต้องยกให้เขาเลย นู่นครับนี่ฮะลำโพงลากลูกครับ อันนี้ก็ทดลองลากจริงนะแต่ตัวลูกพ่วงเนี่ยเสียก็ขายไปแล้ว
ไม่90,000
ก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆครับลูกพ่วงครับ6ล้อลากลูกครับกระบะอูเปียเนี่ย ยางเป็นบิดโตนะครับ ก็รถ ใช้งานครับ ใช้ไปขายไปฮะ บูดดำข้างหลังยังสวยงามเลย โอ้นะเปียนะฮะ อันนี้รถเดิมๆนะพี่ซี นี่ชมภายในฮะให้ดูเลย เป็นรถใช้งานนะเสียบอกเพิ่งจะไปลากลูกพ่วงไปส่งที่เชียงราย กลับมา ข้างในก็เริ่มเยี่ยมครับเพราะเป็นรถปีใหม่ เนี่ยมันมีโค้ดอะไรไม่รู้ผมก็ดูไม่ค่อยถนัด รถเดิมๆสวยครับ ไม่ซ่อมไม่ย้อมแมวครับมาดูตามสภาพตกลงราคาที่หน้างานได้เลย ตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่ครับเตีย 1,150,000 ลมมันจะแรงครับพี่ FC นี่มาดูกระบะอูเปียเขาจะทำแข็งแกร่ง ช่วงล่างก็ไม่มีอะไรเยอะครับแต่พวกปั๊มน้ำมันไอ้ปั๊มดงปั๊มน้ำนี่ก็เป็นเยอะเป็นธรรมดา เนี่ยแข็งแกร่งเนี่ยนะอูเปียนะ ทำระนงระนังดิ ตัวนี้ก็เป็นตัวแยกน้ำมันครับพี่พี่สิ ก็ ผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากครับ พยายามถ่ายทำคลิปให้พี่ FC ได้รับชม6ล้อลากลูกครับ ตัวปิดเปิดน้ำมันใช่ไหม เดิมๆเขารถปีใหม่ ใครต้องการก็มาได้ฮะ ไตรฉัตรการเกษตร เพื่อนหากู
อยู่ที่ไหนครับ
ไตรฉัตรการเกษตรอยู่ที่ทุ่งกระแทกครับเลยทุ่งทรายมา เดี๋ยวจะมีเบอร์โทรให้พี่ซี นี่ครับ เบอร์โทรก็ตามนี้เลย ไตรฉัตรการเกษตร 086927 แล้วก็49ครับ ก็เป็นรถปีใหม่ฮะอะไรมันก็ดูดีไปหมดครับ FRR เลขไมล์ก็ 98,535 ใครสนใจก็ชอบครับเข้ามารับชมมาลองขับ มาลองอะไรได้เลยครับพี่พีซี แต่เสียก็ขายลูกพ่วงไปหลายลูกพ่วงแล้วไม่งั้นก็ลองลากพ่วงได้เลยก็ได้ จะเป็นพวกเฟืองท้ายมันเป็นเฟืองไงมันมีเฟืองเร็วกับเฟืองช้าใช่ไหมเพื่อน นี่ระนังระนังอะ เขาเรียกอะไรนะเพื่อน กระทง
อืม
ทำไมเขามาไปลอยน้ำ
เออ
ฮะ
เขารอเดือน12
อันนี้มันเพิ่งเดือนสิงหาอยู่เลย
อืม
รอ
กระบะนี่245นอกครับ แต่มองดูใหญ่มากนะ ล้นหัวออกมาเลย
โอ้ปาล์มรีวิวปาล์ม
นู่นครับรถปาล์มเข้าอีกหนึ่งคันครับ ร้านไตรฉัตรการเกษตรนะ เสียชัยฮะ เคยเป็นเพื่อนกันครับเป็นเพื่อนกันสมัยเรียนม.ต้น โอ้ธุรกิจเขาใหญ่โตครับ ส่วนผมยังขับรถไถไถนาอยู่เลย <laughs> โอเคครับ ชีวิตคนเราเกิดมาไม่เหมือนกัน เดี๋ยวจะลองวางดัมดูเราจะดูทรงว่าทรงมันได้อะ ถ้าเกิดเป็นกระบะเพื่อนจะลองวางดัมนะ เนี่ยกระบะอูเปียมันก็จะมีเอกลักษณ์ความเสน่ห์ในตัว แต่เรื่องแข็งแกร่งเนี่ยแข็งแกร่งแน่นอนนะกระบะอูเปียขึ้นชื่อเลยหนองมนชลบุรี ผมก็เคยรีวิวรถ10 ล้อกระบะอูเปียไป แต่ถ้าเกิดว่าเนี่ยผมจะหาโอกาสไปที่อูเปียเลยนะ เพราะว่าเถ้าแก่ผมก็ไปต่อไว้อยู่ลูกหนึ่ง อยากจะเข้าไปรีวิวให้พี่ FC ได้รับชมเหมือนกันว่าเป็นยังไง นะ เป็นยังไงว่าความสวยความงามของอู่ทางอู่ให้รายละเอียดสีเป็นยังไงความแข็งแกร่งให้เหล็กขนาดเท่าไหร่แต่ยอมรับว่ารถกระบะอูเปียนี้แข็งแกร่งครับแต่ก็หนักไป สมดุลนะครับแข็งแกร่งก็ต้องใช้เหล็กหนาคราวนี้มันก็จะทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นมานิดหน่อย ถ้าเกิดสำหรับพวกใช้รถ ทุกการเกษตร โอเคครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทรได้เลยฮะไตรฉัตรการเกษตร 086927 แล้วก็49หรือ94ตัวนั่นเอง ก็ชอบกดไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามครับลิ้นรัวแล้ว TFC สงสัยต้องโดนเบียร์โดนเหล้าซะแล้วมั้ง <laughs> ก็ขอบคุณครับพี่ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ก็ พบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ